พวกหนูอ่ะก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะคนในวงการบันเทิงไทยหนูว่ามันมีความสามารถ
อืม
สามารถเยอะมาก
เยอะมากแล้วหนูก็รู้สึกว่าเราไปไกลได้มากกว่านี้มากๆ
ใช่ อืมอืม
คือเราเก่งมากจริง
ใช่ใช่ใช่
อยากรู้ว่า attitude ของพี่เกี่ยวกับการแบบผลักดันซอฟต์พาวเวอร์หรือวงการบันเทิงในมุมมองของพี่ค่ะ
อืม อืม อันที่หนึ่งคือซอฟต์พาวเวอร์นี่คืออำนาจอ่อน พี่คิดว่ามันมีสรุปได้เป็นสี่สอเสือ อันที่หนึ่งคือความสร้างสรรค์
ๆอืม
ก็อย่างที่ทั้งสามท่านพูดมาเนาะเรื่องนี้เราไม่แพ้ใคร เรามีวัตถุดิบพออยู่แล้วเรื่องความสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง
อืม
แต่เป็นห่วงอีกสามสอเสือต่อมา อันที่หนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับเสรีภาพ การเซ็นเซอร์ การแบน การที่บอกว่าต้องอยู่ในจริยธรรมที่ดี
อืม
เสรีภาพกับความคิดสร้างสรรค์นี่มันอยู่ตรงกันข้ามกัน คือคุณต้องลองผิดลองถูกคุณถึงจะสร้างสรรค์ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเสรีภาพในการลองผิดลองถูกตั้งแต่แรก คุณก็จะไม่มีแรปเปอร์อย่างมิลลี่เป็นต้น มันต้องให้สามารถที่จะเสียดสีสังคมได้
ครับ
เสียดสีผู้นำได้ทำผิดลองผิดลองถูกได้
อืม
แต่ถ้าเกิดบอกว่าวัฒนธรรมเนี่ยมีไว้กดไม่ได้มีไว้ปลดปล่อย มันก็จะทำให้ความครีเอทีฟสร้างสรรค์ของ
ไม่เกิด
ฝั่งซ้ายเนี่ยลดลงไปเยอะมากเลย
ใช่
อืม
ครับ
อืม
อันต่อมาก็เรื่องสวัสดิการ
ค่ะ
คือพี่ก็เคยวิเฉียวเฉียวผ่านถ่ายโฆษณาถ่ายแบบหรือว่า
พี่เป็นหนุ่มคลีโอด้วย
เยอะ
I know
โอ้ยแซวเราต้องเลือกด้วยแล้วนะเนี่ย
เฮ้ ย โอเคค่ะ
หรือ cast หนัง
เฮ้ย you เคย cast หนังเห
ดนตรี
พี่มือแคส
รอ
เนี่ยโอ้โหหับโหหินนี่ไง
หนังเหรอ
อ๋อ
โอ้ยอยู่ใกล้
เฮ้ยพี่ cast บทอะไรอ่ะอยากรู้เลยอ่ะ
เรื่องเดียวคุณตายด้วยนะ
ๆจริงเหรอใช่ใช่เหรอ
นี่เธอแชร์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หลังจากนั้นเรื่องอะไรนะปิดเทอมใหญ่
อ๋อ
อ๋อพี่ปีทำใหญ่
ที่มีหลายคนที่มีเตอร์มีอะไรพวกนั้น
อ่าอ่า
กลับเข้ามาเข้าเรื่องบนไปไกลมากเลยสวัสดิก็คือสวัสดิการ
โอเคสวัสดิการโอเค
สวัสดิการ
ของกองถ่าย
ค่ะ
อืม
สวัสดิการของนักแสดงเนาะสวัสดิการของ
ของเบื้องหลังทีมงาน
นักเบื้องหลังอย่างตอนโควิดนี่ได้ชัดเลย
ใช่
ก็คือรัฐบาลเนี่ยดูแลเฉพาะคนที่ทำงานตั้งแต่6โมงเช้าเป็นต้นไป แต่คนที่ทำงาน6โมงเย็นเป็นเท่าไหร่เจ้าของผับบาร์
อืม
yeah นักร้อง
คนที่เป็นบาร์เทนเดอร์นักร้องนักแสดงนักดนตรีกลางคืนอะไรพวกนี้เนี่ยเขาลืมไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องชั่วโมงในการทำงานในกองถ่ายช่างภาพช่างกล้องโอ้เราถ่ายโฆษณาเสร็จ5ทุ่มเรากลับบ้านไปพรุ่งนี้เราต้องมา6โมงเช้าเขากลับทีหลังเราเขามาก่อนเราอีก
ใช่เออจริงค่ะ
เนี่ยไอ้พวกนี้มันเป็นสวัสดิการที่จะต้องทำให้เขาเป็นฟันเฟืองได้
ค่ะ
ซอสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องของการสนับสนุน คืองบซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเวลาพูดมันดูยิ่งใหญ่มหาศาลเนาะมิลลี่ดังแล้ว Rap Against Dictatorship ดังแล้ว Lisa Blackpink ดังแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็บอกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยงบประมาณปีที่แล้ว80 ล้านเอง
อืม
จาก 3.3 ล้านล้านบาทนะ ภาษีพวกเราทั้งประเทศ 3.3 ล้านล้านบาทนะ
อืม
เพราะฉะนั้นพี่คิดว่ามันต้องเพิ่มขึ้นสัก10เท่าอ่ะ
อืม อืม
เรือดำน้ำ30,000 ล้าน
โอ้
จริง
เรือดำน้ำ 30,000 ล้านนะซอฟต์พาวเวอร์มีอยู่แค่
ไม่รู้ว่าเอามาทำ
80 ล้าน
สิอืม
งบเศรษฐกิจสร้างสรรค์มีสำนักงานอยู่แค่ 300 ล้าน 300 ล้านกับ 30,000 ล้านอ่ะตกลงเราต้องการซอฟต์พาวเวอร์หรือต้องการเรือดำน้ำ เราต้องการซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ขอบอกว่าขอเพิ่มแค่
ตอบ
10 เท่าจาก 300 เป็น 3,000 ยังน้อยกว่าเรือดำน้ำตั้ง 10 เท่านะสรุปก็คือความสร้างสรรค์
อืม
มีเสรีภาพ
สวัสดิการ
นะมีสวัสดิการให้คนทำงาน แล้วก็มีการสนับสนุนจากรัฐบาลโอ้ไปไกลที่ไหน ขนาดไหนระดับโลกแน่นอน แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่เฉพาะแค่คนที่อยู่ในวงการบันเทิงเนาะอีกหน่อยเนี่ย
จริง อืม
คนที่ไปได้ดังทั่วอาเซียน หรือดังทั่วเอเชียเหมือนอย่างที่เกาหลีมาอยู่ที่ประเทศไทย
ค่ะ
คืออีกหน่อยเนี่ยพอสินค้าที่เขียนคำว่า made in Thailand อ่ะ
ค่ะ
มันจะได้ความรู้สึกเหมือนกับเรากำลังใช้เครื่องสำอางของเกาหลีอยู่อีตูเด้ใช่ปะ
อืม
อีตัวดี
อี
อีตูเด้อีตูเด้ขอโทษ
อีตัวดีค่ะอีตัวดี It's okay ค่ะ
อีกอันหนึ่งพี่จะลองดูพี่จะลองเผาตัวเองกันละกัน
ไหน
ชูวาซูวะมีไหม
ซันวาโซ
ซันวาซู
ซาวาซู
ใช่แล้วค่ะใกล้เคียงมาก
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้แล้วซา
ซัน
ได้
วาซูอย่างนี้ก็ของเกาหลีถูกไหม
วาซู ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่คืออำนาจอ่อนที่มากกว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะไปเที่ยวเกาหลี
ใช
อืม
อยากจะใส่เสื้อผ้าเกาหลี
่
อยากจะใช้เครื่องสำอางของเกาหลีซอฟต์พาวเวอร์มันคืออำนาจอ่อนที่ทำให้คนทำตามโดยที่ไม่จำเป็นต้องเอาอาวุธไปละลานเขา
ใช้ของของเขา อืม
ไม่ต้องไป sanction กฎหมายเขาแต่ว่าดึงเขาให้เขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ
ค่ะ
ecosystem ของประเทศไทยได้
อืม
ซึ่งเศรษฐกิจสร้างสรรค์ก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้น ยกตัวอย่างสุดท้าย
ค่ะ
สมรสเท่าเทียมกับซีรีส์ Y
อืม
อืม
ซีรีส์ Y นี่คือในไลน์นี่โต 3-4 เท่า ดังไปถึงเม็กซิโก ดังไปถึงเปรู แต่สมรสเท่าเทียมยังไม่ผ่าน
อืม
คนมันก็จะพอดูออกนะ เหมือนกันก็คือเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็น DNA ของประเทศไทยที่รับความหลากหลายทางเพศ แล้วก็เพศวิถีกับเพศกำเนิดไม่จำเป็นที่จะต้องกันอยู่ที่ใจเรา พี่ก็คิดว่ามันจะทำได้รับการยอมรับยิ่งมากกว่านี้เพราะว่ามันรู้สึกว่าเนี่ยคืออำนาจอ่อนจริงๆ
อืม
มันไม่ใช่แค่เป็นบทละครที่สร้างขึ้นมาแต่ว่ามัน real จริงๆ
อืม
เป็นต้น
อืม